สวัสดีชาว Akara Channel นะฮะ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Eternal ครับ จาก footage ที่ทาง Marvel ได้ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งทำให้เรานั้นเนี่ยได้เห็นรายละเอียดของ Eternal มากขึ้นครับ ถึงแม้ว่า Eternal นั้นจะไม่ได้รับความนิยมใน comic มากนักนะครับ แต่ Marvel ก็ใช้กลยุทธ์ในการแทรกซึม Eternal เนี่ยให้เข้ามากับโอกาสต่างๆที่สำคัญครับทำให้หนังเรื่องนี้นะครับกลายเป็นที่พูดถึงและก็น่าติดตามเป็นอย่างมากครับ ซึ่งจาก footage ที่ปล่อยออกมาสั้นๆ ไม่กี่ฉากเท่านั้นนะครับ เรื่องราวของ Eternal คร่าวๆเนี่ยนะครับ ผมย้อนกลับไปในเรื่องราวของ Celestial ครับ ซึ่งรากศัพท์ของ Celestial เนี่ยแปลว่าสวรรค์นะฮะ Celestial เนี่ยนะฮะคือเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาล Marvel ครับ ชอบทำการทดลองสร้างสิ่งมีชีวิตมาทิ้งไว้บนดาวต่างๆนะครับ แล้วก็กลับมาตัดสินว่าดาวดวงนั้นควรจะอยู่ต่อหรือควรจะทำลายทิ้ง ใน MCU นะครับเคยพูดถึง Celestial มาแล้วใน Guardian of the Galaxy Volume 2 นั่นเองครับ ซึ่ง Celestial ตนนั้นก็คือ Ego พ่อของ Peter Quill นะฮะหรือ Star-Lord ซึ่งใน comic นะครับ Celestial เนี่ยได้ทำการทดลองสิ่งมีชีวิต 3 เผ่าพันธุ์ด้วยกันก็คือ 1. Deviant ครับ เป็นลักษณะสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดน่ากลัวนิดหนึ่งครับ 2 ก็คือ Human นะครับ ก็คือมนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเราเราเนี่ยแหละครับ และก็ 3 ครับคือ Eternal ครับ สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการถึงขีดสุดนะฮะ และก็มีพลังพิเศษมีอายุที่ยืนยาวครับ หนึ่งใน Eternal คนหนึ่งที่เรารู้จักกันก็คือ Thanos นั่นเองครับ ซึ่ง Thanos นั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็น Eternal ที่เกิดการกลายพันธุ์ที่หน้าตาออกมาเหมือน Deviant นั่นเองครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับ Deviant เนี่ยก็เปรียบเสมือนตัวร้ายครับที่คอยทำลายสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่มีวิวัฒนาการในแต่ละดวงดาวนะครับ อารมณ์ประมาณเหมือนคนขี้อิจฉานะครับ เราเรียกพวกที่มีวิวัฒนาการพวกนี้ว่า Intelligent Life ทำให้ Celestial เนี่ยต้องสร้าง Eternal มาเพื่อต้านทาน Deviant ครับ แล้วก็ทำให้ Eternal นั้นเป็นผู้ปกป้องมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกกับ Eternal เปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้าของพวกเขานั่นเองครับ กลับมาที่ footage ที่ทาง Marvel ได้ปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันนะครับ ฉากแรกเนี่ยเราเห็น Ajak ที่กำลังขี่ม้าอยู่นั่นเองครับ ซึ่งคนที่มารับบท Ajak ใน MCU ก็คือ Salma Hayek นะฮะ เป็นนักแสดงผู้กำกับและก็โปรดิวเซอร์ชาวเม็กซิโกครับ ซึ่งเราเห็นเธอนะครับกำลังขี่ม้าในชุดเหมือนกับเป็นชุดคาวบอยสาว อารมณ์เหมือนคนที่เป็นชาวไร่ในแถบมิดเวสต์ในอเมริกานั่นเองครับ แน่นอนครับไทม์ไลน์ในหนัง Eternal เนี่ยนะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลัง Avengers Endgame ครับ ที่มันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เหล่า Eternal เนี่ยที่ปะปนผสมปนเปอยู่กับมนุษย์เนี่ยได้แสดงตัวออกมา ใน comic นะครับ Ajak เป็นผู้ชายครับ เป็นหัวหน้าทีม Eternals นะครับที่มีความสามารถและการสื่อสารโดยตรงกับ Celestial ได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นเสียงของใครก็ไม่ทราบนะครับ ที่ผมเดาว่าคือเสียงของ Ajak นะครับที่พูดว่า "When you love something, you fight for it." ถ้าคุณรักอะไรเนี่ยคุณก็จะต้องสู้เพื่อมัน
When you love something, you fight for it.
ซึ่งมันก็อาจจะสื่อว่าไฟกี้เนี่ยอยากจะสู้เพื่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ในช่วงนี้นะครับที่ดูซบเซาเป็นอย่างมาก โดยการแพร่ระบาดของโควิดนั้นเนี่ยทำให้การดูหนังของแต่ละคนเนี่ยมีอุปสรรคมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็เปรียบเปรยไปกับเหล่า Eternal ที่ยืนหยัดเพื่อปกป้องมนุษยชาตินั่นเองครับ ต่อมานะฮะในฉากริมทะเลกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมาเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็สังเกตเห็นพวก Eternal เนี่ยรวมตัวด้วยชุดหลักของพวกเขานะครับ เหมือนฉากย้อนอดีตเมื่อหลายพันปีที่แล้วครับ ซึ่งน่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับ เหมือนเป็นการรวมตัวของเหล่า Eternal ตรงกลางครับเราเห็น 2 คนนะครับ น่าจะเป็น Sprite และ Sersi ครับ เหมือนเป็นการทำ Unimind นะครับ เป็นการรวมพลังของเหล่า Eternal หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ มาพูดถึง Sprite ครับ ความสามารถของ Sprite เนี่ยเขาจะมีลักษณะเหมือนเด็กตลอดเวลาครับ มีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาแกล้งคนนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนมิสเตอริโอหรือเปล่าที่เป็นจอมหลอกลวงนะครับ ส่วน Sersi เนี่ยมีความสามารถในการควบคุมสารต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ฉากต่อมาฮะเราเห็นพวกเขารวมตัวกันอยู่ในป่าครับ เป็นฉากรวมตัวเหมือนพวกเขาใส่ชุดเหมือนมนุษย์ทั่วไปเลยนะครับ อารมณ์เหมือนยืนหยัดเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งในฉากนะครับเราเห็น Ikaris Thena Gilgamesh Sersi Sprite และก็คินโกนะฮะ ทั้งหมดเนี่ยรวมตัวกันอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง โดยมีbackground เป็นเหมือนกับชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง โดย Ikaris เนี่ยรับบทโดยริชาร์ดเมดเดนนะฮะที่สามารถบินและก็ยิงแสงเลเซอร์ออกมาจากดวงตาได้นะครับ ส่วน Gilgamesh เนี่ยนะฮะรับบทโดยนักแสดงชาวเกาหลีครับ ชื่อมาดองซอกครับ เป็น Eternal ที่ใช้พลังและก็มีความแข็งแรงคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนคินโกนะครับเป็น Eternal ที่สามารถปล่อยพลัง cosmic ออกจากมือตัวเองได้นะครับ ซึ่งคินโกเนี่ยก็ได้นักแสดงจากบอลิวูดมาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้นั่นเองครับ ฉากต่อมานะฮะเป็นฉากการต่อสู้ของ Thena ฮะ Eternal ที่รับแสดงโดย Angelina Jolie ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเหมือน Marvel เนี่ยกำลังจะสร้างฉากแอคชั่นให้กับโจลี่ให้เธอเป็นดูเหมือนมีเอกลักษณ์ในเรื่องนี้เลยนะครับ เราเห็นเธอเนี่ยถือดาบโปร่งใสที่มีลายสีทองสวยงามมากเลยนะครับ โดย Thena เนี่ยนะครับมีความสามารถในการสร้างอาวุธด้วยพลัง cosmic ของเธอครับ พลัง cosmic ก็คือพลังของจักรวาลนั่นเองนะครับ รวมถึงเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นทูตในการสื่อสารระหว่างพวก Deviant ได้อีกด้วยนะครับ จนเธอนะครับตกหลุมรัก Deviant ที่ชื่อว่าโครครับ ซึ่งใน comic เนี่ยเธออาจจะเชื่อมโยงไปที่ดาบ Ebony Blade นะครับ อาวุธแห่งคำสาปในจักรวาล Marvel ของอัศวินดำ Black Knight นั่นเองครับ ที่มีข่าวว่า Kit Harington นะครับหนึ่งในนักแสดงชื่อดังจากซีรีส์ Game of Thrones เนี่ยมาร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยเขาเนี่ยจะเข้ามารับบทเป็นเดนไวท์แมนครับ หรือซูเปอร์ฮีโร่อัศวินนักดาบในฉายา Black Knight นั่นเองนะครับ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยง Thena เนี่ยกับเรื่องราวของดาบและเวทมนต์หรือดาบที่เธอถืออยู่เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับ Excalibur นะครับดาบในตำนานของอาร์เทเรียนหรือกษัตริย์อาร์เธอร์นั่นเองครับ ฉากต่อมานะครับเราเห็นฉากในยุคเมืองโบราณนะครับหน้าเมืองบาบิโลนนั่นเองครับเราเห็นพวกเขาอยู่หน้าประตูเมืองบาบิโลนเลยนะครับ ซึ่งสถานที่นี้นะครับมีความสำคัญและเป็นตำนานของ Eternal ครับก็คือ Thena และโครเนี่ยซึ่งเป็น Deviant นะครับมีความสัมพันธ์รักกันฮะทำให้สองเผ่าพันธุ์นี้นะครับเกิดความถกเถียงกันในเรื่องของความเหมาะสมต่อความรักของเขาทั้งคู่นะครับรวมถึงบาบิโลนเนี่ยเกี่ยวข้องกับ Eternal ที่ชื่อว่า Gilgamesh ครับและ Gilgamesh เองนะครับก็เคยเกี่ยวข้องกับกัปตันอเมริกาครับที่เขาเนี่ยเคยช่วย Gilgamesh เอาชนะเผ่าพันธุ์ผู้รุกรานจากต่างดาว ที่ชื่อว่าโครนันนะฮะซึ่งโครนันเนี่ยเคยยึดครองเมืองบาบิโลนอีกด้วยนะครับซึ่งใน MCU นะครับอาจจะให้เมืองบาบิโลนเนี่ยเป็น City of the Space God นั่นเองครับซึ่งใน comic นะครับ City of the Space God เนี่ยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่พวก Celestial ที่มาเยี่ยมเยียนโลกนั่นเองครับ ในฉากนี้นะครับเราก็ยังเห็น Eternal ที่ชื่อว่ามาคาริครับ ซึ่งมาคารินะครับนำแสดงโดยลอร่าวิดดอฟครับ ซึ่งเธอก็เป็น Eternal ที่มีพลัง super speed นะครับหรือพลังที่วิ่งเร็วได้นั่นเองนะครับ ใน comic เนี่ยมาคาริเป็นผู้ชายนะครับ ใช้พลังในการวิ่งเร็วนี้เนี่ยเพื่อสอดแนมดาวเคราะห์ต่างๆนะครับ แล้วก็มาคาริเนี่ยยังเป็นคนหูหนวกอีกด้วยนะครับ ซึ่งเขาใช้การเคลื่อนที่โดยใช้ sonic boom ในการวิ่งนั่นเองครับ ฉากทั้งหมดนี้นะครับอาจจะเป็นการเล่าเรื่องในอดีตต่างๆ มากมายหลายพันปีของชาว Eternal นะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเรื่องราวของบาบิโลนกับ Eternal เนี่ยใน MCU นั้นจะเชื่อมโยงไปยังไงต่อไปนะครับ ต่อมาครับในฉากคำพูดของ Sersi ครับที่พูดว่า "We are the one who change everything" นะฮะ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือเราคือคนที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งครับ
We're the ones who changed everything.
คำพูดนี้นะครับเหมือนว่าพวก Eternal เนี่ยอยู่บนโลกมานานครับทำให้ Eternal นะครับมีส่วนสำคัญในความก้าวหน้าทางสังคม เทคโนโลยีและการเมืองของมนุษย์นะครับ เธอมีความรักและผูกพันกับมนุษย์เป็นอย่างมากนั่นเองครับ โดยคาดว่าเธอน่าจะเป็นคนรักของ Black Knight ในหนังเรื่อง Eternal เรื่องนี้นั่นเองครับ Sersi ในหนังเรื่อง Eternal นะครับรับบทโดย Gemma Chan ครับนักแสดงลูกครึ่งอังกฤษฮ่องกงนะครับที่เธอเคยรับบทเป็นตัวละครสมทบในกัปตัน Marvel เป็นมินเออวา ชาวครีในกัปตัน Marvel มาแล้วนะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับก็ได้ เสียชีวิตลงในหนังเรื่องกัปตัน Marvel ไปแล้วนะครับทำให้บทบาทของเธอใน MCU นั้นเนี่ยต้องหายไปเลยครับดังนั้นเนี่ยไฟกี้หัวเรือใหญ่ของ Marvel Studio เนี่ยอยากจะให้ความสามารถทางด้านการแสดงของเธอเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งครับจึงให้ Gemma Chan เนี่ยกลับมารับบทนำเป็น Sersi ในหนังเรื่อง Eternal อีกครั้งครับเพราะไฟกี้เองเนี่ยคงจะเห็นความสามารถอะไรของ Gemma Chan นั่นเองครับนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวของ Eternal นะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ footage ที่ทาง Marvel ได้ปล่อยออกมาให้เราได้ชมกันไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองครับ สำหรับเรื่องราวของ Eternal ทั้งหมดนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะไปหาข้อมูลจากสื่อต่างๆมามากมายแล้วละครับแต่ทาง Akara Channel เนี่ยก็อยากจะพูดถึงความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอะไรต่างๆในประเด็นที่สามารถจะเป็นไปได้ใน MCU นั่นเองนะครับก็เอาเป็นว่า คลิปต่อๆไปเนี่ยเราจะมีข้อมูลของ Eternal ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนั้นเนี่ยได้ติดตามและก็ได้ดูหนังเรื่อง Eternal อย่างมีความสุขนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ